หนาวจัดอีกวันแล้วค่ะพี่เก้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับอ่า
พามาชมเรื่องของเอ่อน้ำค้างบนใบใช่ไหมคะ
ใช่เนาะ
แล้วก็แนวทางแก้ไขของที่สวนเป็นยังไงเอ่ย
ใช่อ่าปัญหาฤดูหนาวเลยนะครับ ที่เราเจอกันสำหรับการเลี้ยงไม้ในลักษณะที่ไม่ได้มีหลังคากันฝนกันข้างในน้ำค้างเนาะอ่าน้ำค้างในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันจะมาในช่วงกลางคืน แล้วก็ในช่วงปกติที่อ่ากลางวันฟ้าเปิดดีอากาศถ่ายเทดีก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่เนาะถ้าช่วงช่วงนั้นไม่ใช่หนาวมาพร้อมฝนเนาะแล้วก็แต่จริงๆแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามหลังมาก็คือเรื่องของอ่าเรื่องเรื่องเรื่องคะแนนเหมือนลาน้ำค้างเนาะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับบางทีการล้างใบเป็นประจำในช่วงสายๆการรดน้ำผ่านใบเนี่ยเพื่อให้อ่าเชื้ออ่าสปอร์เชื้อลงเชื้อราเนี่ยหลุดออกไปเนี่ยก็จะเป็นผลดีในในช่วงนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็
ก็ช่วยได้ดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่ในช่วงกลางคืนเนี่ยครับพอความชื้นมันจะสูงเนาะในเรื่องของที่น้ำค้างจับใบเนี่ยก็จะเกิดปัญหาช้ำน้ำได้ง่ายที่สวนก็จะเลือกใช้วิธีการเปิดพัดลมระบายอากาศไว้ให้อ่าทั่วอ่า
อืม ช่วงกลางคืนเหรอคะพี่เก้
ใช่ครับอ่าพัดลมระบายอากาศช่วงกลางคืนให้อากาศโฟลว์ถ่ายเทหมุนเวียนอากาศเนาะทำให้ลดสภาวะเรื่องการช้ำน้ำไปได้ในโซนที่ที่เกิดอ่ามีมีพัดลมลมผ่านเนาะ
อืม อย่างต้นนี้เป็นไฮบริด เอฟ เอส สามสาม ใบเขาก็จะหนากลางๆนะคะความช้ำเขาอาจจะไม่มาก
ใช่ครับ
แต่ว่าก็จะมีปัญหากับเอ่อไม้ใบบาง
ใช่
นี่ถือว่าใบบางไหมคะ เอฟ เอส ห้าศูนย์
อ่าตัวนี้ก็จริงๆก็ไม่ไม่ไม่บางนะครับก็กลางๆแล้วก็จริงๆเป็นตัวด่างขาวที่แข็งแรงเลย
ไม่บางมาก
ก็คือสังเกตที่เลี้ยงที่สวนเนี่ยจะปัญหาเรื่องช้ำน้ำถ้าด่างขนาดขนาดนี้ถ้าเป็นตัวอื่นนี่
ช้ำไปแล้ว
เอ่อ ช้ำไปเยอะแล้วเนาะแต่ตัวนี้รู้สึก้ว่าเรื่องเขาเรื่องประคองทรงในการช้ำเนี่ย
โอ ดำโบราณด่างขาวพีช
อ่าได้ดีเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยช้ำนะครับตัวนี้
อืม แล้วนี่เหมือนเป็น pattern การด่างของเราเลย อ่ะมาดูที่
ใช่
เอฟ เอส ห้าสิบหกบ้างค่ะพี่เก
ใช่ครับอ่าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไม้ใบหนาเนาะซึ่ง
อืม
ปกติที่สังเกตคือจะไม่จะช้ำน้ำเอ่อเขาเป็นไม้ที่อวบน้ำแล้วก็อยู่ในสภาวะที่ชื้นตามธรรมชาติอยู่แล้วจากสายดั้งเดิมที่ผสมเนาะการช้ำช้ำน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะ
อืม อ
อ่าเพราะว่าโดยืพื้นฐานตัวต้นแม่ที่เขาเข้าผสมเนี่ยเป็นไม้ที่อยู่แทบจะความชื้นน้ำตกมีอะไรอยู่แล้วเนาะ
ม อือหือ
อ่าเขามีความต้านทานเรื่องการการช้ำอะไรค่อนข้างดีอยู่แล้ว จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้เนาะอ่าโอเคแต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องการถ่ายเทอากาศที่ดีจะลดสภาวะเชื้อราแล้วก็ลดเรื่องของการช้ำน้ำได้เนาะในช่วงกลางคืนนะครับในช่วงกลางวันเนี่ยจริงๆถ้าพื้นที่ไหนที่อ่าได้ไม่ได้แสงตลอดวันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาที่เกิดการช้ำน้ำได้ง่ายเหมือนกันแต่เรื่องสีเนี่ยฤดูนี้อ่าสำหรับเสน่ห์จันทร์เนี่ยสีดีแน่นอนเนาะเพราะว่าอุณหภูมิจะมีผลกับเรื่องของสีของเสน่ห์จันทร์นะครับอ่าก็
เข้าใจเลย สีจัดชัดเจน อืมจุดที่เราอยู่ก็ประมาณสักสิบกว่าองศาสักประมาณสิบห้าสิบหกประมาณนี้นะคะ
ใช่ เนาะ อ่ะแต่ช่วงนี้ถ้าใครเลี้ยงเลี้ยงแห้งๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการชะงักของไม้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่า
อืม
เรื่องของจริงๆเสน่ห์จันทร์เป็นไม้ที่เติบโตในที่ได้ดีในฤดูฝนเนาะความชื้นสูงอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงในอ่าในฤดูร้อนหรือฤดูหนาวเนี่ยถ้าความชื้นไม่เพียงพอเนี่ย
ที่อากาศแห้งๆอืม
เขาก็จะอาจจะเกิดการชะงักได้เหมือนกันเนาะอากาศแห้งพวกนี้เนาะอ่ะโอเคครับผม้
อืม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  โอ
เป็นไกด์เล็กๆน้อยๆที่อาจจะประสบการณ์การเลี้ยงที่สวนนะครับผมอ่า
ก็ เป็นไกด์เล็กๆน้อยๆค่ะ นี่อาจจะมีช้ำบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เราก็ต้องทำใจนะ ทุกคนจ๋าอย่างเงี้ยเขาก็เป็นใบเผือกเห็นไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
มันต้านทานไม่อยู่อยู่แล้วเนาะ
อันนี้ช่วงนี้ก็คืออย่างโซนนี้ก็จะเป็นที่สังเกตคือผมไม่แทบไม่ได้วางไม้เลยเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องช่วงบ่ายแสงจะหายเร็วมากเพราะว่ามันจะมีต้นไม้กลุ่มต้นไม้บังแสงเนาะ เพราะฉะนั้น
การเลือกวางต้นไม้ก็สำคัญเนาะ
ใช่ เห็นไหมจากจุดนี้บางทีอันเนี้ยคือมีไฟมีไฟช่วยมีมีประคองก็ในช่วงกลางวันได้ได้แสงต่อเนื่องสม่ำเสมอก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการช้ำน้ำเนาะ
อืม อืม นี่แสงเช้ามาแล้วค่ะ ณ ขณะที่เราถ่ายคลิปเนี่ยสักประมาณเจ็ดโมงหน่อยๆกับแปดโมงเอง
ใช่ อ่าตอนนี้เนาะโอเคนี่ครับสังเกตเลยนะครับทุกที่ในโรงเรือนถ้าสภาพแวดล้อมบางคนห่างวางห่างกันแค่เมตรสองเมตรเนี่ยมีผลเนาะลองสังเกตพื้นที่ในโรงเรือนตัวเองนะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งพื้นที่ที่มีบางจุดมีอาคารมีบ้านมีอะไร
สำคัญเลย
มีอะไรบังเนี่ยเป็นระยะระยะเนี่ยต้องต้องดูเนาะจุดไหนเป็นจุดที่ดีที่สุดในการเลี้ยงบางจุดวางไม้ทีไรก็มีปัญหาบางจุดวางวางนี่ไม้เจริญเติบโตดีลองสังเกตพื้นที่ตัวเองดูแต่สำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่โล่งๆอ่าไม่มีไม่ได้มีอะไรบังปัญหาพวกนี้มันก็จะน้อยเนาะการดูอ่าเพราะว่าด้วยพื้นที่สภาพแวดล้อมมันจะใกล้เคียงกันเกือบหมด
อืม เข้าใจเลย
โอเคครับผม
โอเค มาเดินชมไม้ช่วงเช้ากันจ้า หมั่นเช็คไม้กันเยอะๆค่ะช่วงนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ